สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Speaking วันนะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะลูกทุ่งหวานสะท้านเมืองชุดรวมเพลง แล้วก็รวมฮิตจากใจที่รักเธอสองก๊อตจักรพันธ์นะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือลูกทุ่งหวานสะท้านเมืองอัลบั้มรวมเพลงนะครับ หน้าปกเป็นรูปศิลปินห้าศิลปินครับ ของแกรมมี่โกลด์ทั้งหมด และมีต่างค่ายด้วย อันนี้ลูกทุ่งหวานสะท้านเมือง ยี่สิบสี่ เพลงหวานที่ถูกใจคอลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งไทยทั่วประเทศ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะ รูปไม้หัวตัวเคพื้นหลังสีส้มครับ และมีโลโก้โฮมคาราโอเกะวาดสีเขียวคาราโอเกะ for commercial จุดสามสี มีคำว่าคาราโอเกะจีเอ็มแกรมมี่แกรมมี่บิ๊กเอ็นจีเอสุคุ้มสองแผ่นร้อยห้าสิบห้าบาท ตรงนี้เขียนว่า วี ซี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ ด้านปกเขียนว่าวิดีโอซีคาราโอเกะลูกทุ่งหวานสะท้านเมืองเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่าย ตรงนี้เหมือนกันครับ หลังปกก็มีดิสหนึ่งดิสสองนะครับ ว่าแผ่นละสิบสองเพลงรวมเป็นแผ่นสองดิสสองมีสิบสองเพลงรวมเป็นยี่สิบสี่เพลงนะครับ อันนี้มีคำว่าคาราโอเกะลูกทุ่งหวานสะท้านเมืองนะครับ ตรงนี้เขียนว่า วีซีคาราโอเกะไทยและอังกฤษเหมือนเดิมครับ และมีเว็บไซต์ดาราโอเกะ ดอท คอม สรุปทั้งร้องทั้งเต้นโชว์ลีลาเรียนได้นอกออนไลน์ ขออภัยมือสั่นครับ The Official Website จี เอ็ม เมมเบอร์ ดอท คอม โหลดเพลงรอสายเต็มเพลงริงโทนกดดอกจันหนึ่งสองสาม รหัสโทรออกทั้งสามค่าย เอ ดี แท็ก และ True Move นะครับ มีบาร์โค้ดจำนวนจำนวน วี ซี ดี สองแผ่น ยี่สิบสี่ เพลง ผลิต สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำหน่าย ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วิธีใช้เพื่อชมฟังและร้องตามครับ สงวนลิขสิทธิ์มิถุนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พาวคัลเลอร์ วี ซี ดี คาราโอเกะสองแผ่น ความยาวแผ่นหนึ่ง สี่สิบ สี่สิบแปดนาทีเจ็ด เจ็ดวิ แผ่นสอง สี่สิบแปดนาทีห้า ห้าวิ รวมเป็น เก้าสิบหก นาทีสิบสองวินะครับ มีคอมแพคดิจิตอลวิดีโอ เอ็ม พี วัน ที่สามารถเล่นได้บ้าง แล้วก็มีที่อยู่ของแกรมมี่ครับ แล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายด้วย แล้วก็เว็บไซต์เกมแกรมมี่และ Copyright Stamp Notice นะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าวทจุดหนึ่งห้าศูนย์ทับห้าสาม ชุดลูกทุ่งหวานสะท้านเมืองนายทะเบียนกลางอนุญาตหมึกสีน้ำเงิน บริษัทจีนแกรมมี่จำกัดมหาชนครับ อ่า มีสองแผ่นครับ แผ่นหนึ่งจะมีแผ่นสีชมพูเป็นรูปดอกไม้นะครับ ขอบแผ่นมี สิบสอง เพลงในแผ่นหนึ่งนะครับ มีโลโก้โฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียวคาราโอเกะ Official คอมแพคดิจิตอลวิดีโอ เอ็ม จี เอ วี ซี คาราโอเกะ เจมแกมมี่ เขียนว่าท่านสามารถเห็นคันนี้ไปแพร่สิ่งแพร่ภาพได้ Copyright Notice แผ่นกับเลขอนุญาตครับ แผ่นก็มีรอยอยู่นะครับ มีรอยอยู่บ้างแต่ฟังได้ปกติเช่นเคยนะครับ แผ่นสองก็เป็นสีฟ้านะครับ ศิลปินจะเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยนะครับ โลโก้เหมือนเดิมก็ไปดูดูเอาเองนะครับ แผ่นสแผ่นสองก็มีรอยบ้างหน่อยครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีแค่ลูกทุ่งหวานสะท้านเมืองมีลายดอกไม้ด้วยนะครับ อันนี้รายชื่อศิลปิน สิบห้า ศิลปินนะครับ ที่รวมในอัลบั้มนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออัลบั้มแนะนำครับ ทั้ง ทั้งหกอัลบั้มนะครับ อัลบั้มสุด อัลบั้มสุดฮิตเหล่านี้คุณมีแล้วหรือยัง รวมเพลงดังที่คนฟังร้องตามได้ทุกเพลง วางแผงแล้ววันนี้เทปคาสเซ็ตซีดี และ วี ซี คาราโอเกะ หรือโทรสั่งซื้อที่ Imagine Direct นะครับ อันนี้รายชื่อเพลงดิสหนึ่งดิสสอง ว่าชื่อมีมีชื่อเพลงอะไร ศิลปินอะไร มาจากอัลบั้มไหน คำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีใช้บ้านสีเขียวตึกสามสีหมายถึงอะไรนะครับ อันนี้มีท่านสามารถแพ้เสียงแพ้ท่านได้เหมือนเดิม แล้วก็มีบทกำหนดโทษเหมือนเดิมครับ แล้วก็โลโก้ วี ซี คาราโอเกะนะครับ ส่งคำแนะนำติชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของแกมมี่วิกนะที่ big underscore comment เจงแกมมี่ dot com ครับ ก็มีประมาณนี้ครับแผ่นต่อไปเป็นรวมฮิตจากใจที่รักเธอสองก๊อตจักรพันธ์นะครับ หน้าปกมีรูปคุณอาก๊อตจักรพันธ์อัดเขียนโน้ตโน้ตนะครับ และพื้นหลังเป็นท้องฟ้าทะเลทรายนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะ รูปไม้หัวตัวเคแผ่นหลังสีส้มเหมือนเดิม มีคำว่า วี ซี คาราโอเกะรูปรูปรวมฮิตจากใจที่รักเธอสองก๊อตจักรพันธ์ชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้จะเป็นเพลงแนะนำครับ ส่วนชุดแรกออกปีสี่เจ็ดนะครับ บอกขอบอกไว้ก่อนครับ มีโลโก้แฟนทีวี วี ซี คาราโอเกะ ของคาราโอเกะบ้านสีเขียว เจมแกมมี่ แกมมี่โก เอ็ม จี เอ หนึ่งร้อยห้าบาทครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนปกจะเขียนว่าเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่ายเหมือนเดิม ขออภัยไม่โฟกัส รวมฮิตจากใจที่รักเธอสองก๊อตจักรพันธ์ วี ซี คาราโอเกะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังมีรายชื่อเพลง สิบสอง เพลง มีแท็กแฟนทีวีกับสินค้าขอแนะนำครับ รูปก๊อตจักรพันธ์ นะครับ อันนี้เหมือนกัน วี ซี คาราโอเกะครับ รวมฮิตจากใจที่รักเธอสอง ก๊อตจักรพันธ์ครับ มี Copyright Notice นะครับ หรือ Copyright Stamp ส่วนสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสาม รหัสแผ่น วี ซี ดี ความยาว หกสิบสอง นาที หกสิบสอง นาที สามสิบ วินะครับ หรือ หนึ่งชั่วโมง สอง นาทีนะครับ ขออภัยมือสั่นอีกนะครับ อันนี้คือที่เหลือดูเอาเองครับ อธิบายไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม วี ซี ดี เพลงไทยผลิต สามสิบ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม วันจำหน่าย สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองร้อยห้าสิบสาม วิธีใช้เพื่อดูฟังจำนวนสองเพลงมีบาร์โค้ด ใบอนุญาตจะเขียนว่าวทจุดสองห้าศูนย์ทับห้าสาม รวมฮิตจากใจที่รักเธอสอง ก๊อตจักรพันธ์ นายทะเบียนการอนุญาตเหมือนเดิม เจียงแกมมี่นะครับ บริษัทเจียงแกมมี่ครับ เว็บไซต์เจียงแมมเมอร์เหมือนเดิม บทเพลงก็เปลี่ยนจากรหัสนะครับ เหมือนก็เหมือนกัน ดอกจันหนึ่งสองสามนะครับ รูปตัวแผ่นรูปก๊อตจักรพันธ์เหมือนปกหน้านะครับ มีสิบสองเพลงกับแฟนทีวีสินค้าขอแนะนำครับ มีโลโก้เจมแกมมี่ วี ซี คาราโอเกะโฮมคาราโอเกะป้ายสีเขียว แกมมี่โก ใบอนุญาต เอ็ม จี เอ แล้วก็เลขรหัสแผ่น Compact Digital Video เอ็น จี เอ มีท่านสามารถเห็นขั้นนี้แค่สิ่งแค่ข้างได้ และมี Copyright Notice นะครับ แผ่นก็มีรอยหน่อยนึงแต่ฟังได้ครับ ข้างหลังไม่มีอะไรรูป อันถ่ายรูป กับสุนัขนะครับ กับริมทะเล และมีการติดตามเคลื่อนไหวด้วยครับ ขึ้นแทรกขึ้นแทรกแล้วก็แฟนทีวี ตรงนี้ก็มีให้โหลดเพลงด้วยนะครับ ก็ ก็มีป้ายนี้ครับ หลังตรงนี้มีรูปก๊อตจักรพันธ์ถือถือกล้องถ่ายรูปนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนเดิม จริงๆก็มีตึกสามสี แต่ว่าเพลงที่หกเป็นบ้านสีเขียวนะครับ ที่เหลือเป็นตึกสามสีนะครับ ในหน้าเพลงนะ มีแค่เขียนแค่โฮมคาราโอเกะ หมายถึงใช้กับอะไร ตรงนี้ก็เหมือนเดิมอ่านเอาเองครับ อันนี้คือรายชื่อเพลง ทั้งสิบสองเพลงว่า คำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครนะครับ ตรงนี้คือออกแบบโดยใครนะครับ อันนี้มีรูปพันนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อ่า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ